ตัวเลขในงบการเงินหลอกเราได้อย่างไร ข่าว STARK ที่เกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่านักลงทุนที่ลงทุนทั้งในหุ้นสามัญแล้วก็หุ้นกู้ของ STARK เนี่ยหลายคนก็ได้ทำการศึกษาพื้นฐานของกิจการรวมไปถึงไปทำความเข้าใจงบการเงินของเขาแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขในงบการเงินนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาเสมอไปนะคะ อย่างกรณีของ STARK เองเขาก็มีการตกแต่งบัญชี จนทำให้นักลงทุนหลายท่านเนี่ยเข้าไปติดกับดักกับตัวเลขที่ดูสวยงามแบบนั้น แล้วตัวเลขในงบการเงินนั้นหลอกเราได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยเมฟิลปิ่นเกล้า Luxury Town Home ตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้า สังคมส่วนตัวเพียง 68 ครอบครัวเท่านั้น เริ่ม 14.5 ล้านบาท 22-23 กรกฎาคมนี้ พบกับงาน presale เปิดบ้านตัวอย่างและ Clubhouse ครั้งแรก งบการเงินเนี่ยนะคะก็เปรียบเสมือนสมุดรายงานสุขภาพของกิจการนั้นๆ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้นะคะว่ากิจการนั้นๆเนี่ยน่าลงทุนหรือเปล่า โดยในปัจจุบันนั้นนะคะหลักการทางบัญชีเนี่ยก็อนุญาตให้ผู้จัดทำบัญชี สามารถจัดทำงบการเงินเนี่ยนะคะภายใต้ดุลยพินิจของตัวเองได้ในระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขามองนะคะว่าในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันก็มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น เครื่องจักรหนึ่งเวลากิจการหนึ่งซื้อมาเนี่ยนะคะก็สามารถเลือกที่จะตัดค่าเสื่อมได้ตามสภาพของการใช้งานจริงที่เกิดขึ้นในธุรกิจนั้นๆ บางกิจการอาจจะเลือกตัดค่าเสื่อม 20 ปี หรือบางกิจการอาจจะเลือกตัดค่าเสื่อมแค่ 15 ปี และตัวเลขที่ไม่เหมือนกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้งบการเงินของแต่ละบริษัทออกมาก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ในบางครั้งก็ถูกเอามาใช้เพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือว่าปกปิดความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้นักลงทุนนั้นเข้าใจผิดได้ ซึ่งการตกแต่งบัญชีที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ทำได้กันหลายวิธีนะคะ มาดูกรณีแรกกันนะคะ นั่นก็คือการบันทึกต้นทุนให้ต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อเพิ่มกำไรให้ดูดีเกินจริงค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะเน้นไปที่การบันทึกต้นทุนให้ต่ำกว่าความเป็นจริงค่ะ ซึ่งต้นทุนส่วนใหญ่ที่จะบันทึกได้ต่ำกว่าความเป็นจริงได้เนี่ยก็จะมาจากทั้งค่าเสื่อมราคา หรือว่าตั้งสำรองหนี้ศูนย์นะคะซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้ค่ะ หากผู้ตรวจสอบบัญชีนั้นยอมรับในการตั้งสมมติฐานของผู้บริหาร ดังนั้นนะคะถ้าสมมติฐานของผู้บริหารท่านไหนเนี่ยค่อนข้าง conservative นะคะก็คือตีเรื่องของต้นทุนทั้งค่าเสื่อมตั้งสำรองหนี้ไว้เยอะๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้กำไรเนี่ยดูน้อยกว่าความเป็นจริง ในทางตรงกันข้ามค่ะ หากสมมติฐานของผู้บริหารท่านไหนที่ค่อนข้าง aggressive นะคะคือมองโลกในเชิงบวกมากไปหน่อยเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนที่เขาเผื่อทั้งเรื่องของค่าเสื่อม ค่าตั้งสำรองหนี้ศูนย์เนี่ยนะคะมันดูต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วก็จะส่งผลให้ตัวกำไรนั้นดูดีเกินจริง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น บริษัทหนึ่งเนี่ยเขามีการลงทุนในเครื่องจักรค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะเขามีการตัดค่าเสื่อมเครื่องจักรนี้ไว้ 10 ปี ตามสภาพการใช้งานของเครื่องจักรนี้นะคะ แต่ต่อมาค่ะผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งสมมติฐานใหม่ว่าเครื่องจักรนี้เนี่ยน่าจะใช้งานสำหรับการผลิตได้มากกว่า 10 ปี เรียกว่าขอตัดค่าเสื่อมของเครื่องจักรนี้ 20 ปีเลยนะคะ ลองคิดดูเล่นๆนะคะว่าถ้าเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยนะคะมีมูลค่า 1 ล้านบาท ตอนแรกเนี่ยเขาตัดค่าเสื่อม 10 ปี จะปีละประมาณ 100,000 บาทถูกไหมคะ แต่ถ้าเปลี่ยนสมมติฐานแล้วผู้ตรวจสอบบัญชีก็ยอมรับได้ในสมมติฐานนี้เนี่ยนะคะ ค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักรชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ปีละ 50,000 บาทเท่านั้นเอง และไอ้ตัวเลขของค่าเสื่อมนี้ไปอยู่ตรงไหนต่อ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะไปถูกคำนวณในต้นทุนขายค่ะลองคิดดูนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่เครื่องจักรนี้เนี่ยถูกตัดค่าเสื่อม 10 ปี เพราะฉะนั้นแล้วต้นทุนขายที่มาจากส่วนของค่าเสื่อมของเครื่องจักรนี้ก็จะอยู่ที่ปีละ 100,000 บาทถูกไหมคะ ในขณะที่เมื่อเครื่องจักรนั้นถูกตัดค่าเสื่อมในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ต้นทุนขายที่คิดจากค่าเสื่อมของเครื่องจักรนี้จะเหลือแค่ 50,000 บาทเท่านั้นสังเกตไหมคะว่าตัวเลขกำไรของ2ก้อนนี้จะแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าการเลือกที่จะตัดค่าเสื่อมจากเครื่องจักรในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น จะทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นทันที 50,000 บาท และแน่นอนค่ะว่าเมื่อตัวเลขต้นทุนขายต่ำลงแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนนั้นเข้าใจผิดได้ค่ะว่า บริษัทนั้นมีศักยภาพในการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้น ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ บริษัทไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เปลี่ยนสมมติฐานการตัดค่าเสื่อมของเครื่องจักรเท่านั้นเอง กรณีที่ 2 คือการสร้างรายได้ปลอมๆขึ้นมา แต่ไม่ได้รับเงินเข้าบริษัทจริงนะคะ วิธีนี้เนี่ยนะคะจะทำให้บริษัทนั้นสามารถรับรู้รายได้ทางบัญชีค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเงินเข้ามาในบริษัทเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในเชิงของตัวเลขทางบัญชี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงบกำไรขาดทุนเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าบริษัทนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเงินที่ไม่ได้เข้ามาเนี่ยนะคะจะถูกลงไว้ว่าเป็นลูกหนี้การค้าของบริษัทหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อของของบริษัทไป ยังไม่ได้จ่ายเงินบริษัทเข้ามานะคะ ยังเป็นหนี้บริษัทอยู่ อย่างตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นจริงกับบริษัทที่ชื่อว่า Roynet นะคะ บริษัทนี้เนี่ยขายบัตรเติมเงินอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งรูปแบบการขายของเขาก็คือเขาจะไปฝากขายบัตรเติมเงินอินเทอร์เน็ตนี้ที่ร้านค้าปลีกนะคะ โดย Roynet นั้นจะรับรู้รายได้ทันทีที่เอาบัตรเติมเงินอินเทอร์เน็ตนี้ไปฝากไว้ที่ร้านค้าปลีกเพื่อทำการขายต่อไป ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีผู้บริโภคเนี่ยมาซื้อบัตรเติมเงินอินเทอร์เน็ตนี้จากร้านค้าปลีกนั้นๆเลยพอเรื่องเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะทางกลต.ก็เลยเข้ามาตรวจสอบค่ะ แล้วก็สั่งให้ทางรอยเน็ตเนี่ยมีการปรับปรุงงบการเงินนะคะ จนกลายเป็นว่าจากเดิมที่กำไรอยู่กลายเป็นรอยเน็ตเนี่ยขาดทุนทันที ส่งผลมาถึงเรื่องของการที่กลต.นั้นสั่งลงโทษผู้บริหารนะคะ แล้วก็ทำให้รอยเน็ตนั้นต้องถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ในที่สุด หรืออย่างกรณีของ Stark ล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือมีการออกเอกสารการขายจริงเพื่อเอาไปประกอบการจัดทำบัญชีนะคะแต่สินค้าเนี่ยไม่ได้มีการส่งมอบจริงและบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้รับเงินมาจริงๆในทางบัญชีเนี่ย Stark ได้ลงบันทึกรับรู้รายได้ในงบกำไรขาดทุนแล้วนะคะแต่ว่าเงินที่ยังไม่ได้รับมาเนี่ยเขาบันทึกลงในงบดุลในฐานะลูกหนี้การค้าค่ะดังนั้นถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยนะคะจะเห็นว่ารายได้ของ Stark นั้นเติบโตดีค่ะแม้ว่าบริษัทจะไม่ได้รับเงินเข้ามาจริงๆวิธีการที่ 3 การสร้างรายจ่ายปลอมเพื่อยักยอกเงินของบริษัท โดยปกติแล้วนะคะบริษัทต่างๆก็จะมีการสั่งซื้อสินค้าอย่างเพื่อเข้ามาเป็นวัตถุดิบหรือว่าเข้ามาเป็นต้นทุนในการผลิตต่างๆอยู่แล้วนะคะการออกเอกสารการสั่งซื้อสินค้านั้นเมื่อออกไปบริษัทจ่ายเงินไปก็จะได้รับของกลับมาค่ะแต่ในกรณีของ Stark เนี่ยนะคะมีการออกเอกสารการสั่งซื้อปลอมขึ้นมาค่ะนั่นหมายความว่า Stark นั้นนะคะมีการสั่งซื้อของจากบริษัทหนึ่งนะคะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Stark ถือหุ้นอยู่แล้วก็มีการออกเอกสารการสั่งซื้อแบบปกติเลยนะคะมีการทำการจ่ายเงินซื้อของล่วงหน้านี้ไปแล้วก็มาลงบัญชีด้วยนะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเอาออกไปเพื่อจ่ายเงินซื้อของล่วงหน้าค่ะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ทำให้เกิดการได้ของกลับมาจากการสั่งซื้อเลยนั่นก็หมายความว่าเงินของ Stark เนี่ยนะคะถูกไหลออกจากบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 3 กรณีนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการตกแต่งบัญชีที่มีจุดประสงค์แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างกรณีที่ 1 และกรณีที่ 2 นั้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการตกแต่งบัญชีเพื่อให้ตัวเลขของกำไรของกิจการนั้นๆเนี่ยดูดีเกินจริงนะคะแต่สำหรับวิธีที่3เนี่ยนะคะจุดประสงค์ก็คือเป็นการโอนถ่ายเงินซึ่งถือเป็นทรัพย์สินของบริษัทและควรจะเป็นของผู้ถือหุ้นทุกคนออกไปอย่างภายนอกและเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความสูญเสียและความเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะทุกครั้งที่เราอ่านงบการเงินไม่ว่าบริษัทนั้นจะใหญ่ขนาดไหนมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนหรือจะผ่านการตรวจสอบจากบริษัทตรวจสอบบัญชีที่มีความน่าเชื่อถือหรือมีชื่อเสียงขนาดไหนเราเองก็ควรต้องดูให้รอบด้านค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเราควรจะดูไปถึงงบกระแสเงินสดที่จะบอกการเข้าและออกของกระแสเงินสดของบริษัทจริงๆซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ปลอมแปลงได้ยากนอกจากนี้ทุกครั้งที่เราอ่านงบการเงินเนี่ยนะคะเมื่อเราสังเกตเห็นความผิดปกติหรือข้อมูลอะไรที่ดูดีเกินความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ควรต้องใส่ใจและก็ลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเรานั้นกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั่นเอง